ธรรมิกสถูป ถูปที่เห็นธรรม ที่ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน สถานที่แสดงธัมมจักกัปปวัตตนสูตรของ พระเจ้ามี พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบ บริบูรณ์ ในสถานที่แห่งนี้ มีประชาชนได้ มา บูชาสักการะ ถึงแม้ว่าอากาศจะเย็น แบบนี้เขาก็ยัง มีการ มา สร้างบุญสร้างกุศล ปฏิบัติ <coughs> ยิ่งใหญ่ ถือว่า ความ ทำ นี่ ความ ก็ทนกันนะทิเบต เนปาลเนอะ พระเขาก็ ไม่กลัวหนาว ความคงทนความ ยิ่งใหญ่ การ10 โมงแล้วยัง มืด ไม่สามารถที่จะ มองเห็น ถือว่า สุดยอด ที่ ธรรมิกสถูป ทูปใหญ่ ยังจะมีลวดลายมีบล็อกที่ สำคัญที่ มี เป็น สิ่งที่ ไปดิเดิน ลูกลามะพระลามะ เก่งก็ทน ทนร้อนทนหนาว สุดยอดเลย เป็น อากาศ อินเดียก็จะเป็น ลักษณะนี้ธันวามกรา กุมภา3 เดือนนี้ก็จะหมอกจัด ยิ่งมกรากุมภานี่ก็ถือว่า อากาศที่เป็นลักษณะแบบนี้ ยิ่งขึ้นไปทางดารัมสลาทางเลลาดักทางนู้นก็จะ มีหิมะทางแคชเมียร์ทางนั้นฮะ เป็น อากาศที่ มีความ ที่แตกต่างกัน อากาศเย็นสุดยอดนะหมอกจัด กำลัง ฟัง ความ ยิ่งใหญ่ ของ พระพุทธศาสนา อย่างมี โบราณสถาน วัตถุมากมาย อากาศก็เย็นที่มีความ ยิ่งใหญ่ ใน สถานที่ ก็เป็น โบราณสถาน สัญลักษณ์ ความเย็นความ <coughs> หนาวก็ไม่เป็นอุปสรรค ประชาชนเขาก็ไม่ได้ เดือดร้อนนะฮะก็ ชิวๆแต่เราก็ เย็น หนาวธรรมดา 10 โมงแล้วก็ยัง ประมาณนี้ฮะวันนี้ไม่น่าจะเห็นพระอาทิตย์นะ เพราะว่า หมอกจัดมาก จัด นี่ก็เป็น ยสเจดีย์สถานที่ พระยสะได้สำเร็จ พระอรหันต์พ่อก็ถึงสำเร็จ โสดาบันมีพระพุทธมีพระธรรมพระสงฆ์สถานที่ตรงนี้